ไปแล้ว
เรามาพูดถึงโอ้โหนี่มึงมาเล่นตลกหรือมาตกปลาวะเนี่ย
ทำไมวะ
เขาอัดวิดีโอกันนี่เล่นให้แขกที่อยู่ทางบ้านดูมึงมายืนโหไอเด็กเหี้ยเอ้ย
นานะนะนานะ
อย่าว่าแต่น้าเลยพ่อกูยังเหวี่ยงด้วยถังปูนเลย
โอ้โห
ก็จะว่าแกหน่อยสิ
แต่จะว่าก็ไม่ได้เขาไม่ใช่ตลกเมืองไทยแบบพวกคุณ
เหรอที่ไหน
ตลกญี่ปุ่นนู่น
ชื่ออะไร
อสุจิ
โอ้ย
นี่ไปรับมาจากเครื่องใหม่ๆ
เครื่องบินน่ะเหรอ
เครื่องไถนาคูโบต้า ไปเข็นเขาเล่นทำไมไม่รู้ไอ้บ้านเนี่ย
ทำไม
คุณว่าอาชีพกลางคืนเนี่ยใครน่าสงสารที่สุด
ก็เห็นเด็กเสิร์ฟนี่แหละ
เด็กเสิร์ฟน่าสงสารแท็กซี่นี่น่าสงสารมาก
น่าสงสารไง
ผมนี่เห็นก็ตาเลยโอ้โหขับรถปาดกันแป๊บๆทั้งที่แท็กซี่เขาถูกอะโดนคนด่าคนว่าโดยตลอด
เลย
เห็นใจเขาเถอะครับบางครั้งเงิน10-20เนี่ยให้เขาไปถ้าเขารวยเขาไม่มาขับแน่
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
รับภาระเยอะ
โดยเฉพาะแล้วน่าสงสารเราจะสาธิตเลยว่าชีวิตของคนขับแท็กซี่นั้นลำบากขนาดไหน
งั้นผมมอบให้คุณเป็นโชเฟอร์แท็กซี่หน่อยได้ไหม
นี่คุณจะบ้าป่ะเนี่ย
อะไรบ้าง
ผมไม่ใช่โอเวอร์ออกวิดีโอด้วยเพื่อนผมเห็นผมอายเขา
ทำไมอายไหม
ก่อนผมจะเล่นตลกผมเคยเป็นนายแบบโฆษณามาก่อน
นายแบบอะไร
ของวัดถ้ำกระบอก
โฆษณาอะไรวะ
เคยเห็นรูปผมไหมตรงป้ายรถเมล์
ยังไงอ่ะ เดี๋ยวทำไมมึงทำเหมือนวะ
เด็กคลองเตยสัตว์
เดี๋ยวนี้ดมกาวเปล่า
เดี๋ยวนี้ไม่ดมแล้วกาวแม่งเชย
ดมอะไร
หน่อไม้ดอง พ่อกูนี่ดมถุงเท้าเลย
งั้นเป็นโชเฟอร์ให้หน่อย
โอเค
นี่
พวงมาลัยโมโม่โอเคฮะ
หาแดกง่าย
นี่สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นท่านผู้ชมทางบ้านจะสั่งก็โอเคนะฮะ สวัสดีครับ ผมขับแท็กซี่อยู่แถวเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยนะฮะ บางวันได้ค่าเช่าบางวันก็ขาดทุนบางทีกระเทยเรียกไปดูตัวเงี้ยเหลืองหมดเลยฮะ แต่ก็ยังดีครับตังไม่ได้เสียไว้ก่อนพ่อสอนไว้ <laughs> ไปแล้วครับ เล่นไปเหมือนคนบ้าเหมือนกันนะฮะเนี่ย ทำไงได้ไม่บ้าเมียก็ไม่จบเซนจอนนะพี่นะ อ๋อ
ไอ้แท็กซี่
ครับ
ไปอนุสาวรีย์ชัยเลยนะ
ไปไหนนะ
อนุสาวรีย์ชัย
คุณบ้าหรือเปล่า ผมถามคุณบ้าหรือเปล่าคุณอย่าคิดว่าคุณแต่งตัวดีลักษณะดีดูถูกคนจนอย่างผม ผมขับแท็กซี่หาเช้ากินค่ำก็จริงไม่เคยขอคุณแดกถ้าประเทศไทยมีคนอย่างคุณสักพันคนสะพานทางด่วนในกรุงเทพต้องไม่เสร็จคุณเร็ว
ประธานโทษครับผมผิดอะไรฮะ
ผมไม่เปิดประตูรถคุณขึ้นได้ไงครับ
แค่ไม่ได้เปิดประตูรถนี่นะ
ฮะ
โอ้โหมึงด่ายาวอย่างสอสอเลยเว้ย เอาไหม
ผมเอาพาเมล่า
เมียที่บ้านเอาให้รอดก่อนเถอะมึงอะ
ฉันเลยโอเค
แน่